วันนี้เราจะแสดงวิธีทำ ดี ไอ วาย สมาร์ทโฟนโฮโลแกรมให้เธอดู เธอจะต้องมีไม้บรรทัด มีดสแตนลีย์หรือมีดคมๆ สมาร์ทโฟน กระดาษกราฟ กรรไกรหนึ่งอัน เทปใส กล่องซีดี ดินสอ และผู้ใหญ่คอยดูแล ขั้นแรกคือเหลาดินสอของเธอก่อน นำกระดาษกราฟกับไม้บรรทัดมาแล้ววาดสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนขึ้นมาสี่อัน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือรูปสามเหลี่ยมที่ตัดด้านบนออก เธอสามารถเขียนมันได้โดยนึกภาพว่าเธอวาดสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ซึ่งกว้างหกเซนติเมตร และสูงสี่เซนติเมตร แต่ตัดด้านบนออกไปครึ่งเซนติเมตร ทำให้ด้านบนเป็นเส้นตรง ในขั้นตอนนี้เธอจะต้องทำมันให้ดี เพราะเธอจะต้องสร้างรูปพีระมิดขึ้นมา โดยแต่ละข้างจะต้องมีขนาดเท่ากันพอดี เมื่อเธอวาดแม่พิมพ์สี่อันเสร็จแล้ว ค่อยตัดกระดาษเพื่อทำให้มันง่ายขึ้น จากนั้นเล็มขอบแม่พิมพ์ทุกอัน ตรงนี้ต้องตัดให้ดีๆนะ พอเสร็จแล้ว นำกล่องซีดีมา แล้วเอาพลาสติกใสด้านหน้าออกมา เพราะเธอไม่ต้องใช้ตัวกล่อง นำแม่พิมพ์มา แล้วก็ค่อยๆ ใช้ดินสอตีเส้นรอบมัน ให้พอดี ถ้าเธอเห็นว่าดินสอเขียนพลาสติกไม่ค่อยติดแล้วก็ เธอสามารถใช้ปากกาเมจิกก็ได้นะ แต่ดินสอจะดีที่สุด เพราะมันไม่ทำให้พลาสติกเป็นรอย ก่อนจะทำขั้นตอนต่อไป เธอควรจะเอาขอบพลาสติกที่อยู่ตรงกลางฝากล่องซีดีออก ถ้าเธอทำไม่ได้ก็ไปขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำแทนก็ได้นะ ต่อไปจะยากหน่อย ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเธอตัดแม่พิมพ์ออกมา พลาสติกที่ใช้ทำกล่องซีดีมันหนามาก จึงต้องใช้เวลากันบ้าง แต่จงตัดให้ระวังที่สุดแล้วค่อยๆทำ เพราะเธอห้ามให้พลาสติกแตกเด็ดขาด เมื่อตัดพลาสติกออกมาได้สี่อัน ก็ข้ามไปขั้นตอนต่อไป วางพวกมันลงบนโต๊ะ หยิบเทปมา แล้วก็เอาด้านปลายที่เล็กกว่ามาประกอบติดกัน ทำแบบนี้ทีละอันเพื่อให้มันติดแน่นกัน สิ่งที่เธอจะต้องทำก็คือประกอบมันให้เป็นรูปพีระมิด เอาด้านยาวของแต่ละอันมาติดกัน พับมันขึ้นมาเพื่อให้มันทำมุมเท่าๆกัน และนำเทปใสมาติดให้แน่น ทำตามขั้นตอนนี้ในแต่ละด้านที่เหลือ พอประกอบเสร็จแล้วพีระมิดก็ควรจะแข็งแรง ถ้าเธอรู้สึกว่ามันยังไม่แข็งแรงนัก เธอสามารถติดเทปเพิ่มได้ โชคดีที่เทปนี้มันเป็นเทปใสอยู่แล้ว มันจึงช่วยในการทดลองได้มาก เธอจะใช้กาวแทนเทปก็ได้ แต่ฉันว่าเลอะเทอะไปหน่อย พอเธอทำพีระมิดเสร็จแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไป เข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วหาวิดีโอโฮโลแกรม ในนั้นมีอยู่มากมาย เราใส่ลิงก์ไว้ให้ในกรอบด้านล่างแล้ว นำพีระมิดมาวางไว้เหนือมือถือโดยกลับหัวมันแล้วปิดไฟ ถ้าเธอดูใกล้ๆ เธอก็จะได้โฮโลแกรมทำเอง มันทำได้ยังไง หลักการมันก็ง่ายมาก พีระมิดของเธอจะสะท้อนภาพที่อยู่ในวิดีโอกลับมาหาเธอ และเพราะมันสะท้อนภาพในมุมมองที่แตกต่างกันอยู่ตลอดเวลา เธอจึงได้ภาพที่เป็นสามมิติลอยค้างอยู่กลางอากาศ นี่เป็นวิธีในการนำของเหลือใช้ซึ่งอยู่ในบ้านของเรามาใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุด แต่ถ้ามันไม่ใช่กล่องซีดีของเธอก็ควรขออนุญาตก่อนนะ เธอจะพบวิดีโอมากมายในอินเทอร์เน็ต เราเจอภาพสัตว์น้ำ ภาพโลก ภาพคนเต้นรำ เราคิดว่ามันสวยมาก เราเจอเน็ตที่เป็นเพื่อนเราด้วย ถ้าเธอลองทำดีๆ เธอจะสามารถสร้างวิดีโอโฮโลแกรมของตัวเองได้ นี่เป็นการทดลองที่ล้ำหน้าที่สุดที่จะทำให้เพื่อนๆประทับใจ และนี่ก็คือวิธีการทำ ดี ไอ วาย สมาร์ทโฟนโฮโลแกรมแบบง่ายๆด้วยตัวเอง ขอบคุณที่ติดตามหวังว่าเธอจะชอบการทดลองเรา พบกันใหม่คราวหน้ากับวิทยาศาสตร์น่าตื่นเต้น ฝากความเห็นไว้ในกรอบด้านล่างได้ และอย่าลืม subscribe ช่องของเราด้วย พบกันใหม่นะ วันนี้ฉันจะมาแสดงวิธีการทำไข่กระเด้งให้ดู เธอคงนึกไม่ถึงว่าไข่มันจะกระเด้งได้ แต่มันทำได้ง่ายๆเลย ที่เธอต้องใช้คือไข่สดหนึ่งฟอง น้ำส้มสายชู และเหยือกแก้ว นำไข่มาใส่ลงไปในเหยือก แล้วเทน้ำส้มสายชูลงไป เธอต้องเทน้ำส้มสายชูลงไปให้ท่วมไข่เลยนะ ขั้นต่อไปคือทิ้งมันไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ระหว่างรอเรามาดูไข่ในเหยือกแก้วกันก่อนดีกว่า เธอจะเห็นฟองอากาศก่อตัวขึ้นตรงข้างนอกไข่แล้วลอยขึ้นสู่ผิวหน้า ที่เป็นแบบนี้เพราะในน้ำส้มสายชูมีสารเคมีอยู่ ซึ่งมันจะค่อยๆละลายสารเคมีที่อยู่ในเปลือกไข่ออก ผ่านไปสักพักเธอจะเริ่มเห็นชิ้นส่วนเปลือกไข่ลอยขึ้นมาด้านบน พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้นำไข่ออกมาจากน้ำส้มสายชู แล้วค่อยๆเอามือถูเปลือกที่ยังติดอยู่กับไข่ออกให้หมด ระวังด้วยล่ะ ถ้าเธอโชคดี เปลือกจะโดนละลายไปจนหมด แล้วเธอก็จะได้ไข่กระเด้งออกมา ถ้าเธอปล่อยไข่ลงจากความสูงไม่มากแค่ สองถึงสาม เซนติเมตร เธอจะเห็นมันเด้งและกลิ้งได้เหมือนลูกบอล ที่เป็นแบบนี้เพราะแม้ไม่มีเปลือกแล้ว เนื้อเยื่อที่อยู่ในเปลือกไข่ยังคงห่อหุ้มไข่เอาไว้ทั้งใบ เธอจะเห็นว่าลูกบอลแข็งแรงพอควร เธอสามารถบีบไข่ทำให้มันเด้งและกลิ้งมันไปรอบๆได้ แต่เธอจะเห็นว่าไข่แดงยังคงลอยอยู่ข้างใน เพื่อพิสูจน์ว่าไม่ใช่กล ถ้าเธอปล่อยไข่ลงจากที่สูงมันจะแตก เธอจะเห็นว่าหากเธอหยิบเนื้อเยื่อขึ้นมา มันจะบางมาก แต่ก็เหนียวมากและแข็งแรงมากด้วย เหลือเชื่อใช่ไหม และนี่ก็คือวิธีการทำให้ไข่มันกระเด้งได้ ในการทดลองวันนี้ เราจะแสดงวิธีทำระเบิดประกายแสงให้ดู สำหรับการทดลองนี้เธอต้องใช้ถาด กากเพชร น้ำส้มสายชู บีกเกอร์ สีผสมอาหาร วาส เบกกิ้งโซดา และช้อน นำวาสมาวางไว้บนถาดฟอยล์ แล้วใส่เบกกิ้งโซดาสามช้อนโต๊ะลงไปในวาส จากนั้นโรยกากเพชรลงไป รอบแรกเราจะใช้สีฟ้า ทองกับแดง ใช้ด้ามของช้อนคนสารละลายให้เข้ากัน จากนั้นใส่สีผสมอาหารลงไป ที่เหลือคือเธอต้องเติมน้ำส้มสายชู เธอจะได้ปฏิกิริยาที่เป็นประกายทันที สิ่งสำคัญคือเธอต้องใช้ถาดฟอยล์เพื่อรับโฟมที่มันเลอะไว้ หากเราดูใกล้ๆ เธอจะเห็นกากเพชรที่มีสีสันแตกต่างกัน ถ้าเธอต้องการก็ใส่สีผสมอาหารเพิ่มเพื่อทำโฟมสีได้ และใส่กากเพชรได้ตามต้องการ และนี่ก็คือวิธีการสร้างระเบิดประกายแสงแสนสวย ขอบคุณที่ติดตาม หวังว่าเธอจะชอบการทดลองนี้นะ นี่ไม่ใช่ยาสีฟันจริงนะ การทดลองนี้เราต้องใช้ถาดอบขนม น้ำอุ่น สาม ช้อนโต๊ะ ช้อนหนึ่งคัน ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยีสต์ ขวดพลาสติกหนึ่งขวด สีผสมอาหาร กรวยหนึ่งอัน และน้ำยาล้างจาน ขั้นแรกนำขวดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครึ่งถ้วยมาแล้วเทมันลงไป จากนั้นนำสีผสมอาหารหยดลงไปในส่วนผสม เธอสามารถเลือกสีอะไรก็ได้ นำน้ำยาล้างจานมาแล้วบีบมันลงไปจำนวนหนึ่ง คนส่วนผสมให้เข้ากัน เธอต้องทำให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเป็นเนื้อเดียว จากนั้นนำชามใส่น้ำมาใส่ยีสต์ลงไป แล้วคนมันให้เข้ากันจนกว่ายีสต์จะละลายได้มากที่สุด อาจใช้เวลา สองถึงสาม นาที เมื่อมันเข้ากันดีแล้วก็พร้อมลุยต่อ นำขวดไปวางไว้ในถาดอบขนม จากนั้นค่อยๆเติมส่วนผสมยีสต์ลงไป แล้วเธอจะเห็นยาสีฟันช้างเริ่มไหลออกมาจากขวด ปฏิกิริยานี้จะเกิดสักพัก ที่เป็นแบบนี้เพราะยีสต์เป็นตัวเร่งความเร็วของปฏิกิริยาออกซิเจนที่ไหลออกมาจากส่วนผสมอย่างรวดเร็วทำให้เกิดโฟม การแยกออกซิเจนออกจากไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนแปลว่ามันสร้างความร้อน และนี่ก็คือวิธีทำยาสีฟันช้างด้วยตัวเอง นี่เป็นชุดการทดลองที่เธอสามารถเล่นกับน้ำและส่วนผสม สองสาม อย่างได้ สำหรับการทดลองแรกเธอจะต้องใช้แก้วใบเล็กสองใบกับสีผสมอาหารต่างกันสองสี ในแก้วใบหนึ่งเทน้ำเย็นลงไปส่วนแก้วอีกใบให้เทน้ำร้อน ใส่สีผสมอาหารลงไปในแก้วน้ำร้อน สองสาม หยด จากนั้นใส่สีผสมอาหารลงไปในแก้วน้ำเย็น สองสาม หยด เธอจะเห็นความแตกต่างทันที สีผสมอาหารในน้ำเย็นมันไม่ยอมผสมกับน้ำ ค่อยๆคนส่วนผสมให้เข้ากันโดยใช้ไม้ขนาดเล็ก สุดท้ายสีผสมอาหารจะเข้ากันกับน้ำ จากนั้นนำกระดาษแข็งหนึ่งแผ่นมาวางไว้บนแก้วน้ำร้อนแล้วพลิกแก้วลงต่อด้วยนำไปวางไว้บนแก้วน้ำเย็นเธอจะต้อง ทำให้ขอบแก้วสองใบ ตรงกันพอดี จากนั้นค่อยๆดึงกระดาษออกมา ค่อยๆช้าๆ ดูสิ น้ำมันไม่ยอมผสมกัน ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะน้ำเย็นมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำร้อนมันจึงอยู่ตรงด้านล่างในการทดลองต่อไปเธอต้องใช้สีผสมอาหาร dropper น้ำมันพืช ภาชนะแก้วใบใหญ่ น้ำหนึ่งเหยือกและยาอัลกาเซลเซอร์ นำน้ำมันพืชมาเทลงไปในภาชนะแก้วจำนวนหนึ่ง ฉันจะใช้ราวหนึ่งลิตร จากนั้นเทน้ำลงไปในน้ำมัน เธอจะเห็นว่าน้ำไปรวมตัวกันตรงก้นเหมือนกับลูกปัด แล้วหยดสีผสมอาหารลงไปในน้ำมัน เธอจะเห็นมันจมลงตรงก้นทันที ตอนนี้ที่เธอต้องทำคือใส่ยาอัลกาเซเซอร์ลงไป ทันใดนั้น เราก็ได้ตะเกียงลาวา ยาอัลกาเซเซอร์จะทำปฏิกิริยากับน้ำที่อยู่ตรงก้นของน้ำมันพืช แก๊สที่เกิดขึ้นมาจากปฏิกิริยาระหว่างอัลกาเซเซอร์กับน้ำในนั้นจะสร้างฟองอากาศซึ่งลอยขึ้นมาและนำสีผสมอาหารขึ้นมาด้วย ฉันชอบการทดลองนี้จริงๆมันสวยมาก ในการทดลองต่อไปของเรา เธอต้องใช้ tonic water กับองุ่นหนึ่งพวง เปิดขวด tonic water ระวังอย่าให้มันซ่าจนล้นออกมาล่ะ จากนั้นก็ใส่องุ่นลงไป เธอจะเห็นมันเต้นไปมาอยู่ใน tonic water ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะฟองแก๊สขนาดเล็กจะไปเกาะอยู่นอกเปลือกองุ่น ทำให้มันเบาขึ้นและลอยขึ้นมาด้านบน เมื่อมันมาถึงด้านบนฟองอากาศจะแตกและจมลงไปอีก สนุกใช่ไหมล่ะ สำหรับการทดลองต่อไปเธอต้องใช้น้ำหนึ่งบีเกอร์ แก้วสองใบ ดอกไม้สองดอก กับสีผสมอาหารที่ต่างกันสองสี ใส่สีผสมอาหารลงในแก้วแต่ละใบ ฉันจะใช้สีฟ้ากับแดง จากนั้นเทน้ำลงไปในแก้วเพื่อให้ได้น้ำมีสี แล้วนำดอกไม้ที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในแก้วแต่ละใบ นำแก้วมาใส่ถาดแล้วเอาไปข้างนอก นำมันไปตากแดดเพื่อให้พวกมันได้แสงแดด แสงแดดจะช่วยให้ดอกไม้ดูดน้ำ ทิ้งมันไว้หนึ่งวันหรือมากกว่านั้น ดูนี่สิ ตอนนี้ดอกไม้ดอกหนึ่งมันกลายเป็นสีฟ้าแล้ว นี่คือวิธีการสร้างดอกไม้ตามสีสันที่เธอต้องการ ดูเหมือนดอกไม้ที่อยู่ในน้ำสีแดงมันไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนดอกสีฟ้านะ ไม่รู้เพราะอะไร วันนี้เราจะแสดงวิธีการทำลูกโป่งไฟน้ำให้เธอดู ฟังแปลกๆใช่ไหม สิ่งที่เธอต้องใช้ในการทดลองนี้ มีกรวยหนึ่งอันกับน้ำหนึ่งแก้ว ไฟแช็ก ลูกโป่ง แล้วก็เทียน ขั้นแรกก็คือนำไฟแช็กมาแล้วค่อยๆใช้มันจุดเทียน อย่าลืมว่าเธอต้องให้พ่อแม่หรือผู้ใหญ่คนอื่นอยู่ด้วยตอนที่เธอทำการทดลองนี้นะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเป่าลูกโป่ง แล้วมัดปลายลูกโป่งให้แน่นเพื่อไม่ให้อากาศไหลออก แล้วถือลูกโป่งไว้ให้อยู่เหนือเปลวไฟของเทียนพอดี เมื่อเธอขยับมันลงมา เธอจะเห็นว่าความร้อนทำให้ลูกโป่งแตก และแรงของอากาศที่ไหลออกมาจะทำให้เทียนดับไป เราจะป้องกันเรื่องนี้ได้ยังไง มีเคล็ดลับอยู่ ให้น้ำกรวยมาใส่เข้าไปตรงปากของลูกโป่ง จากนั้นเทน้ำลงไปในลูกโป่ง ไม่ต้องเยอะ แค่พอให้ลูกโป่งคงรูปอยู่ได้ พอเทน้ำลงไปในลูกโป่งเสร็จแล้วก็ค่อยๆเป่าลูกโป่งให้มันพองขึ้นมา จนกระทั่งมันมีขนาดพอๆกับครั้งแรก จากนั้นก็มัดปลายลูกโป่งให้แน่น เพื่อไม่ให้อากาศหรือน้ำข้างในไหลออกมาจากลูกโป่งได้ พอเธอเตรียมการเสร็จแล้ว เธอก็พร้อมจะทำการทดลอง ค่อยๆใช้ไฟแช็กจุดเทียนอย่างระวัง นำเทียนไปวางบนโต๊ะ นำลูกโป่งมา แล้วถือมันให้อยู่ห่างจากเทียนเหมือนครั้งก่อน เธอจะพบว่ามันสามารถเข้าใกล้เปลวไฟได้มากขึ้น โดยที่มันไม่แตก สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะน้ำที่อยู่ในลูกโป่งช่วยกระจายความร้อนที่อยู่บนผิวลูกโป่งไป ลูกโป่งก็เลยไม่แตก เธอสามารถค่อยๆขยับลูกโป่งไปรอบๆหรือเหนือเปลวไฟได้ เธอจะพบว่ามันยังไม่แตก นั่นเป็นเพราะน้ำที่อยู่ในลูกโป่งเคลื่อนที่ไปตามการเคลื่อนไหว เธอจะพบว่าเธอสามารถถือลูกโป่งไว้อยู่เหนือเทียนเป็นเวลานานมาก โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับลูกโป่งเลย และนี่ก็คือวิธีการทำลูกโป่งไฟน้ำด้วยตัวเองที่บ้าน วันนี้ฉันจะแสดงวิธีทำแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยตัวเอง นี่เป็นการทดลองที่สนุกมาก เป็นการทดลองแรกๆที่ฉันทำ เธอจำเป็นต้องใช้ลวดทองแดง แม่เหล็ก วัตถุโลหะ ตะปูเหล็ก และถ่านไฟฉายก้อนใหญ่ ขั้นแรกคือ นำลวดทองแดงมาแล้วค่อยๆพันมันรอบตะปูโดยพันให้มันเป็นรูปเกลียว เธออาจต้องขอให้ผู้ใหญ่ช่วยด้วย เธอพันเสร็จแล้วมันจะดูคล้ายกับตัวน็อต เธอจำเป็นต้องพันลวดให้แน่นที่สุด นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในการทดลอง อย่าลืมเหลือลวดไว้ที่ปลายทั้งสองข้างยาวๆด้วย จากนั้นดัดมันเป็นห่วงเพื่อให้สามารถนำมันไปคล้องกับถ่านไฟฉายได้ แล้วค่อยๆติดปลายลวดทองแดงทั้งสองข้างที่ดัดเอาไว้กับถ่านไฟฉายด้านหนึ่งติดกับขั้วบวกส่วนอีกด้านติดกับขั้วลบ ระหว่างทำการทดลองนี้ถ่านไฟฉายจะมีความร้อนสูงดังนั้นอย่าลืมให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยล่ะถ้ามีผ้าเช็ดมือมาจับถ่านไฟฉายได้ยิ่งดี นำถ่านไฟฉายตั้งให้เรียบร้อยเพื่อให้ลวดทองแดงอยู่กับที่แล้วนำตะปูไปอยู่ใกล้ๆโลหะ เธอจะเห็นว่าทันใดนั้นเองตะปูเหล็กก็กลายเป็นแม่เหล็กเธอไม่เคยเห็นเรื่องแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะกระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดทองแดงจากนั้นเข้าไปในตะปูเหล็กทำให้เกิดแม่เหล็ก หากเราถอดลวดทองแดงออกจากถ่านไฟฉาย เธอจะเห็นว่าตะปูยังเป็นแม่เหล็กอยู่ แต่แรงดูดของมันไม่มากเท่ากับตอนก่อนเอาลวดออก ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะกระแสไฟฟ้าไม่ได้ไหลผ่านโลหะ เธอลองเอามันไปดูดวัตถุอื่นที่อยากลองดูดดูนะ และนี่ก็คือ และนี่ก็คือ วิธีการทำแม่เหล็กไฟฟ้าได้ด้วยตัวเองที่บ้าน วันนี้เราจะแสดงวิธีการสร้างทรายดำแม่เหล็ก ขั้นแรกตักผงแม่เหล็กออกมา สองสาม ช้อนโต๊ะแล้วนำไปใส่ในภาชนะ เกลี่ยผงแม่เหล็กให้ทั่วตรงก้นภาชนะ จากนั้นค่อยๆนำแม่เหล็กมาดูดตรงขอบด้านนอกของภาชนะ เธอจะเห็นว่าผงแม่เหล็กจะเข้าไปหาแม่เหล็ก ขณะที่มันเข้าไปหาแม่เหล็ก เธอจะเริ่มเห็นว่ามันจะมีรูปร่างคล้ายขนสีดำ ทีนี้มาสนุกกัน นำฟิล์มใสไปห่อแม่เหล็กที่เธอเตรียมไว้ ทำแบบนี้แม่เหล็กจะได้ไม่สกปรก จากนั้นวางแม่เหล็กลงไปในผงแม่เหล็กแล้วดึงออกมา เธอจะเห็นว่ามันเกิดรูปร่างประหลาดขึ้น มันดูเหมือนแม่เหล็กกลายเป็นขนสีดำแล้ว หากเธอจุ่มมันลงไปอีก เธอจะเห็นว่าผงแม่เหล็กจะมาเกาะแม่เหล็ก ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะผงแม่เหล็กเป็นแร่ธาตุที่มีเหล็กอยู่ ธาตุเหล็กเป็นโลหะจึงวิ่งเข้าไปหาสนามแม่เหล็ก ดังนั้นผงแม่เหล็กจึงดึงดูดแม่เหล็กไว้ เธอจะเห็นว่าเธอสามารถเอามันออกจากแม่เหล็กได้ อย่างไรก็ตามแรงดูดนั้นมีมากเสียจนเธอไม่มีทางดึงมันออกมาได้หมด เธอจะพบว่าขณะที่เธอเล่นกับมันจะมีผงแม่เหล็กบางส่วนติดอยู่บนผิวถุงมือของเธอและติดอยู่บนโต๊ะ เธอจะพบว่าเธอสามารถใช้มันเขียนกระดานเหมือนกับชอล์กแท่งหนึ่งได้ หากเธอกวนมันในภาชนะ เธอก็จะทำให้เกิดรูปแบบประหลาด ลองสังเกตพฤติกรรมของผงแม่เหล็กดูตอนเธอใช้แม่เหล็กในแบบต่างๆ ตอนทำการทดลองต้องระวังด้วยเพราะมันค่อนข้างเลอะมาก นี่ก็คือวิธีการเล่นกับทรายดำแม่เหล็กที่บ้าน ขอบคุณที่ติดตาม หวังว่าเธอจะชอบวิดีโอนะ วันนี้เราจะสาธิตการทดลองอย่างหนึ่งให้เธอดู โดยใช้แม่เหล็กนีโอดิเมียมและท่อทองแดง สำหรับการทดลองนี้เธอจำเป็นต้องใช้ ใช่ เดาถูกแล้วแม่เหล็กกับท่อทองแดง นี่อาจเป็นการทดลองที่ง่ายที่สุดที่เราเคยทำ ที่เธอต้องทำก็คือหาที่ว่าง แล้วทิ้งแม่เหล็กลงไปในท่อ หากเธอดูในท่อโดยใช้กล้อง เธอจะเห็นว่าดูเหมือนแม่เหล็กจะช้าลง เธอสามารถเปรียบเทียบความเร็วในการตกตอนไม่ตกผ่านท่อได้ และเธอจะเห็นว่ามันช้าลงจริงๆ มีของที่ชื่อ Eddy Field เกิดขึ้นมาขณะที่แม่เหล็กผ่านท่อไป แม่เหล็กจึงมีสนามแม่เหล็กของตนเอง ซึ่งจะตอบสนองต่อกระแสไฟฟ้าจำนวนไม่มากที่เกิดขึ้นภายในท่อทองแดงขณะที่มันตกลงมา กระแสไฟฟ้านี้จะสร้างสนามพลังของตน สนามแม่เหล็กทั้งสองอันซ้อนทับกันทำให้แม่เหล็กตกช้าลง นี่เป็นกลที่วิเศษมาก และฉันคิดว่ามันน่าสนใจมาก การทดลองนี้ต้องใช้หมึกหลากสี ใส่ริง และดอกไม้จำนวนหนึ่ง ขั้นแรกนำไซริงมา เปิดหมึกที่เราเตรียมเอาไว้ขวดหนึ่ง แล้วใช้ไซริงที่เตรียมไว้ดูดหมึกขึ้นมา ใช้ได้แล้ว นำไซริงไปจุ่มลงในน้ำแล้วฉีดหมึกลงไป มันทำให้เกิดเรื่องน่าสนใจ มันเหมือนตอนที่เธอเห็นหมึกพ่นหมึกอยู่ใต้น้ำเลย มันทำให้เกิดกลุ่มควันลอยไปตามน้ำ ดูเหมือนหมึกของเราจะหนักมาก เพราะพอมันลอยไปสักพัก มันก็จะจมลงไปก้นตู้ มาลองฉีดหมึกน้ำเงินใส่ดอกไม้ดู มันทำให้เกิดเรื่องน่าตื่นเต้นตอนไปเจอกลีบดอกไม้ เธอสามารถลองฉีดหมึกในอุณหภูมิน้ำที่ต่างกันได้เพื่อดูผลกระทบของหมึก อันนี้ดูเหมือนพายุใต้ผิวน้ำเลย หมึกสีดำดูน่ากลัวมาก เหมือนหมึกของหมึก มันเหมือนคราบน้ำมันที่อยู่ใต้น้ำ